กลางหลังแบบนี้ หากึ่งกลางเลยเก็บอยู่กึ่งกลางเลย เอาวิธีการแก้เอวกางเกงตัวนี้มาให้ชมนะคะ เอวข้างหลังเป็นยางยืดมีซิปหน้า เวลาลูกค้าใส่ข้างหลังเนี่ยก็จะเกิดการพองเนาะเพราะว่ายางยืดเนี่ยเขาเผื่อผ้าให้ มันเป็นแบบผ้าเยอะๆอะ เราจับตัวลูกค้าแล้ว ก็แก้เข้าประมาณรอยชอล์กนี้เลย การคำนวณ เมื่อเราขีดเท่านี้นะคะขีดลงมาเท่านี้ เราก็จะมาดูว่า เราต้องเก็บเข้าเท่าไหร่ ก็วัดเนี่ย3 นิ้ว3 นิ้วทีนี้เราจะเอายางออกเลยนะทำเป็นเอวธรรมดานะคะ ยางเราไม่เอาแล้วไม่ใส่แล้วนะ เราก็จะต้องเก็บเนื้อผ้าหายไป3 นิ้ว เราก็มาเลาะ ยางออกก่อนนะ เลาะยางออกให้หลุดจากตัวกางเกงก่อนนะคะ เลาะออกมาหมดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะเก็บเข้าตรงไหน3 นิ้วนะคะ กรณีนี้เราจะทำให้เป็นเอวธรรมดาเราไม่เอายางยืดแล้วเราต้องตัดออก3 นิ้วเราก็จะเก็บ ตะเข็บกลางหลังนะคะ1 นิ้ว แล้วก็ทำเป็นเกล็ด1 นิ้วนะคะเกล็ดสองข้างสองข้างข้างละนิ้วก็เป็น2 นิ้วนะคะตรงกลางหลัง1 นิ้วเป็น3 นิ้วพอดีนะ เราก็จะ เย็บกลางหลังก่อนนะคะเย็บกลางหลังก่อน1 นิ้วเราก็เย็บใหญ่ครึ่งนิ้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะจับตรงตะเข็บกลางหลังและตะเข็บข้างนะคะแบบนี้ เราก็ มาทำเป็นเกล็ด1 เกล็ดเลยตรงนี้1 นิ้ว เกล็ดยาวลงมาประมาณ12 เซน12 ถึง 14 เซนทำได้นะ พี่นาจะไม่ย้ำปลายเกล็ดนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นตุ่มแข็งเวลาเรารีดเนี่ย เนื้อผ้าเนี่ยมันจะออก มันจะไม่คลายออกนะเนี่ย แต่ตัดได้ไว้ยาวๆ แต่พอเรารีดแล้วเขาจะแยกออกแบบนี้ทำให้ปลายเกล็ดเรียบ จับตะเข็บข้างและตะเข็บกลางหลังแบบนี้ หากึ่งกลางเลยเกล็ดอยู่กึ่งกลางเลยเนาะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย 1 นิ้วเย็บครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็จับเกล็ดให้เท่ากันกับข้างหนึ่งแบบนี้ เย็บเกล็ดเสร็จแล้วเราก็มาเช็คขอบนะคะ เนี่ยดึงจากซ้ายมากึ่งกลาง กึ่งกลางตะเข็บกลางหลังเนาะเนี่ยก็จะเท่าตำแหน่งที่เราขีดไว้นะคะ อันนี้เป็นการเช็คง่ายๆเลยนะนี่นะคะ ตัดกลางเลย พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราเอาขอบเนี่ย ไปรีดนะคะ ไปรีดเอากาวมารีดใส่สักนิดนึง เพราะว่าเขาไม่มีกาวอะไรที่จะติดแบบด้านหน้านะคะ มันจะใส่แล้วเวลาใส่แล้วมันจะ นิ่มแล้วก็หัก รีดมาเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เนาะ อันนี้กาวไม่ค่อยจะติดเนาะ เตารีดไม่ค่อยจะร้อนนะคะ ตัวนี้ใช้กาวสาลูแต่ของเขานี่ใช้วีลเนต ก็จะแข็งกว่าเรานิดนึง จากนั้นเราจะมาขีดขอบ เวลาเราเย็บขอบเราจะไม่เย็บตรงๆแบบนี้นะ เราจะเอนเข้าไปนิดนึงนะ เพื่อที่ให้ขอบด้านหลังเนี่ย แนบกับเอวลูกค้า เวลาเราจะเย็บชิ้นนี้ตรงนี้เราไม่เย็บนะคะ เราเย็บเส้นนี้ ต่อ ขอบเอว เมื่อกี้ต่อผิดต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอวด้านที่เป็นสันทบที่เราหักมุมเขาก็จะงุ้มเข้าหา เนื้อลูกค้าแบบร่องหลังของลูกค้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเข้า ขอบเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีผ้ากาวหรือผ้าขอบนะคะเราใช้ยางยืดที่เราเลาะออก สามารถใส่รองไปไว้ได้นะรองไปไว้ให้เขาเป็นทรงเฉยๆแต่ไม่ให้เขาย่นนะคะใช้ได้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เอายางยืดออกทำเป็นเอวปกติ ทำเป็นขอบปกติ รอยยางเขาก็จะยับยับกันไปรีดก็หายนะ ก็มีเท่านี้นะคะ